ดให้ผิวยกกระชับแถมเขาเลยนะริ้วรอยต่างๆ ให้มันจางลงคุณพี่มีขีด เป็นร่องอ่ะครูบีเคยมีขีดนะทุกคนขีดโอ้โห แม่จ๋าลึกมาก ริ้วริ้วริ้วตรงกลางหน้าผากเวลาที่เรายิ้มไปแม่ตีนอะไรกา พูดให้มันเขาเลยนะ รวบคันตีนการอยตีนกานี่มาเต็ม หมายถึงใครหมายถึงคุณพี่ดิฉันด้วยสมัยก่อน เนื่องด้วยใช้โบท็อกมาเนื่องด้วยครูใช้ครีมคาวีทอกมา1 ปีทำให้สมัยรูปหน้าชัด ริ้วรอยต่างๆ มันค่อยๆ จางลงก็เลยเหมือนกับคุณเขาเลยนะคุณพี่คนท่านนั้นก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็เชื่อครูบีก็ได้จัดคาวีทอกมาครั้งหนึ่ง1 ขวดจะแม่จ๋า ปิดการขายแบบง่ายๆ ดิฉันก็เลยทิ้งท้ายไว้อีกว่า upsell เก่ง ถ้าสมมติว่าคุณพี่นะคะลองครีมคาวีทอกไปก่อน ได้ผลยังไงนะคะ ค่อยกลับมาสั่งเซรั่ม <laughs> คุณพี่ก็เลยบอกโอเค ประมาณว่าใครนะเอาครีมคาวีทอกไปทดลองใช้ก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่ามันดียังไงในนะ